เพราะว่าบทที่เราจะพูดคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ใหม่ค่ะ มีการปฏิบัติ 3 อย่าง นะคะ มีอะไรบ้าง คืออันที่ 1 โยคะแห่งการตื่นนอนและ คุรุโยคะ คำว่าโยคะในที่นี้คือการประสานเป็นหนึ่งเดียว และในบทภาวนานี้หมายถึงการทำให้สิ่งต่างๆ การกระทำต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้กลายเป็นการภาวนาไม่ใช่แค่ บุคคลคนหนึ่งเมื่อถึงเวลาตื่นก็ตื่น เมื่อถึงเวลาหิวก็กิน เมื่อถึงเวลาง่วงก็นอน แต่การปฏิบัติ 13 อย่างเนี้ยทำให้ชีวิตของบุคคลคนนั้นมีความหมายยิ่งใหญ่ เพราะว่าได้ เพิ่มเติมรายละเอียดได้ให้ความหมายแก่การกระทำที่ดูเหมือนจะเป็นสัญชาตญาณของสัตว์โลก การกระทำเหล่านั้นได้กลายเป็นการภาวนาแล้วในที่นี้เรียกว่าเป็นโยคะ ซึ่งความหมายของโยคะนั้นหมายถึงการประสานเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่ง นั้นๆ การประสานเป็นหนึ่งเดียวกับคุรุก็เรียกว่าคุรุโยคะ การกลับสู่ธรรมชาติที่แท้ของเรานะคะ นั้นอันแรกจะมีโยคะแห่งการตื่นนอนและคุรุโยคะ อย่างที่สองคือโยคะแห่งการทำความสะอาด ครูยังไม่เฉลยนะคะ ขอพูดชื่อคร่าวๆให้ฟัง 3 โยคะแห่งการกราบและสารภาพบาปกรรม 4 หรือบางทีอาจจะเรียกว่าสลายบาปกรรมนะคะ แต่ในการสลายบาปกรรมก็มักจะมีประเด็นที่เชื่อมโยงกับวาจา อย่างเช่นการบริกรรมมนตราแห่งการสลายบาปกรรมเป็นต้น โยคะแห่งการถวายเครื่องบูชา ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 โยคะแห่งการอุทิศน้ำ และสิ่งนี้จะกลายเป็นคอร์สภาวนา เพราะว่าเป็นเรื่องปฏิบัติที่ลงลึกนะคะ โยคะแห่งการกินอาหาร เรื่องธรรมดาธรรมดาของเราจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ โยคะแห่งการถวายคณะจักรบูชาที่เรียกว่าซกในภาษาทิเบต ก็มี เนื้อหาที่น่าสนใจเป็นการปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้เช่นกัน 3 4 5 6 7 ที่ 8 คือโยคะแห่งการบำเพ็ญบุญกุศลมี 13 อย่าง เดี๋ยวตอนท้ายครูจะเฉลยว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่ 9 คือการภาวนาที่เราทำในวันนี้คือโยคะแห่งการบริกรรมมนตรา วันนี้เป็นวันที่ดี ครูขอใช้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของโยคะการปฏิบัติอย่างเป็นนิจศีลและครูเลือกโยคะลำดับที่ 9 มาสอน เพราะว่าครูต้องการเริ่มด้วยมนตราแห่งจิตกระจ่างนะคะ โยคะแห่งการเรียกขวัญ ซึ่งเชื่อมโยงไปกับเรื่องการละอัตตาที่เรียกว่าเจิดด้วย แล้วก็รวมทั้งอุทิศสู่ให้กับผู้จากไป โยคะลำดับที่ 11 โยคะแห่งการอุทิศบุญกุศล การอุทิศบุญกุศลเราได้ยินเสมอ ในฝ่ายเถรวาทอาจจะเรียกว่าทำบุญกรวดน้ำแผ่เมตตา ของวัชรยาน เรามักจะใช้คำว่าอุทิศบุญกุศล แล้วก็เน้น การอุทิศ ด้วยจิตตั้งมั่นอยู่ในสุญญตา ให้กับสรรพสัตว์ไม่เว้นแม้แต่หนึ่งเดียวให้บรรลุธรรม ก็จะมีรายละเอียดที่สามารถที่จะมาแบ่งปันกัน โยคะลำดับที่ 12 คือโยคะแห่งการทำสมาธิ และลำดับสุดท้ายคือแห่งการเข้านอน เห็นไหมคะ ง่วงก็นอน แล้วจบไปไม่ใช่